สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อิมใน เอ จี เอ็ม Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการสั่งอาหาร Delivery โดยใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะเข้าไปในแอปกระเป๋าตังก่อนนะครับเราไปคลิกที่แอปกระเป๋าตังตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของกระเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปกดที่เมนู G Wallet ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่หน้าหลัก และหลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะสั่งอาหารเนี่ยนะครับขอให้ทุกคน เติมเงินใน G Wallet นะครับให้เพียงพอต่อการสั่งอาหารก่อนนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราสั่งมันจะมีการตัดเงินผ่านแอปตัวนี้นะครับซึ่งมีระยะเวลาจำกัด นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เติมเงินไว้ล่วงหน้าเนี่ยอาจจะมี ระยะเวลาที่ไม่เพียงพอนะครับต่อการทำรายการนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าไปที่ ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับเมนูต่างๆเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับจะมีเมนูใหม่โผล่ขึ้นมาข้างล่างนะครับก็คือ Food Delivery ตัวนี้นะครับให้เรากดที่ใช้สิทธิ์ ซึ่งในหน้าต่างของ Food Delivery นะครับมันจะมีสองส่วนที่เราสามารถสั่งอาหารได้นะครับก็คือ ส่วนแรกก็คือจะเป็นการสั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆโดยตรงนะครับคลิกเข้าไปและ คลิกผ่านแพลตฟอร์มโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะสั่งอาหารออนไลน์นะครับผ่านแอปกระเป๋าตังเราจะต้องติดตั้งแอปที่เกี่ยวข้องกับ กับการสั่งอาหาร Delivery ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่สองแอปนะครับที่แอปกระเป๋าตังรองรับก็คือ Grab Food กับ Line Man นะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็น ส่วนของเมนูต่างๆนะครับหรือร้านอาหารต่างๆที่แอปกระเป๋าตังเนี่ยดึงขึ้นมาแสดงในแอปเป๋าตังนะครับอย่างเช่นผมกดที่สั่งอาหารตัวนี้นะครับ ก็จะมีร้านที่เข้าร่วมรายการคนละครึ่งและสามารถสั่งผ่านแอป Delivery ได้เลย นะครับ และในแต่ละร้านค้าก็จะมีบอกว่าร้านนั้นใช้บริการ Delivery ตัวไหนนะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้ใช้ Line Man นะครับตัวนี้ใช้ Grab Food นะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อให้มันเชื่อมโยงกับแอปนั้นๆได้เลยนะครับ ในกรณีของผมเดี๋ยวผมจะสั่งผ่านไอตัว แอปโดยตรงแล้วกันนะครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Grab Food นะครับผมจะสั่งผ่าน Grab Food นะครับ แล้วก็ใน Grab Food ก็จะมีส่วนของ รวมร้านคนละครึ่งนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับซึ่งร้านต่างๆก็จะถูกแสดงตรงนี้นะครับสังเกตสัญลักษณ์ทางขวามือของชื่อร้านนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คนละครึ่งอยู่นะครับ หรือเราจะเข้าไปที่ร้านอาหารใกล้คุณก็ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราเข้าเมนูนี้เราจะต้องไปเลือกเองนะครับว่าร้านบางร้านอาจจะไม่เข้าร่วมรายการก็ได้นะครับร้านที่เข้าร่วมรายการก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับอยู่ทางขวามือ นะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะครับว่ามันจะสั่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปใน รวมร้านค้าคนละครึ่งก่อน นะครับเดี๋ยวผมสั่งจากร้านนี้แล้วกันนะครับ โอเคตัดมาหลังจากที่สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดที่ตะกร้าตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรากดที่ตะกร้านะครับในหน้าต่างของการสั่งซื้อนะครับเมื่อเราเข้าไปดูรายการสั่งซื้อเนี่ยก็จะปรากฏว่าตอนนี้เราใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่นะครับโดย นะครับรายการก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็จะขึ้นว่ามันเป็นส่วนลดโครงการของรัฐ นะครับแล้วก็ ในส่วนของค่าอาหารเนี่ยก็จะถูกตัด สามร้อยยี่สิบแปดบาทในส่วนของที่เราต้องจ่ายในแอปก็คือหนึ่งบาทก็คือเป็นค่าส่งนะครับในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเช็คทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเช็คตรงนี้ นะครับถ้ามันขึ้นส่วนลดโครงการของรัฐแสดงว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับแอปเป๋าตังเพื่อที่จะจ่ายคนละครึ่งอยู่แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้เชื่อมต่อ กับกระเป๋าตังนะครับมันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสั่งซื้อนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรารอ การส่งรายการนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นว่ากำลังส่งรายการของคุณ นะครับหลังจากนั้นให้เราเข้าแอปเป๋าตังเพื่อจ่ายเงินนะครับวิธีการเข้าแอปเป๋าตังนะครับเพื่อจ่ายเงินนะครับให้เราดูข้างบนตัวนี้นะครับ ในแอปของ Grab เนี่ยจะมี pop up ขึ้นมาว่าเราสั่งอาหารอะไรอยู่นะครับให้เราคลิกที่ pop up ตัวนี้ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับแอปเป๋าตังให้เรานะครับเราก็กดที่เปิดแอปเป๋าตัง เพื่อที่จะชำระเงินยอด ที่ไอตัวแอป Grab เมื่อสักครู่ นะครับได้สรุปมานะครับก็คือสามร้อยยี่สิบแปด พอเราเห็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเงินใน G Wallet เราก็เติมแล้วถูกไหมครับเราก็กดปุ่มชำระเงิน นะครับก็จะสรุปมาว่าเนี่ย สินค้าเท่านี้นะครับเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเราจ่ายแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก็กดยืนยันการชำระเงินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับการชำระเงินสำเร็จนะครับทำรายการสำเร็จแสดงว่าตอนนี้ นะครับกลับไปหน้าหลัก การสั่งอาหารของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เรา สั่งแล้วนะครับมันก็จะขึ้น หน้าต่างหน้านี้นะครับว่าอ่าเราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วกับร้านอะไรยอดรวมเท่าไหร่ นะครับ ก็ไปดู pop-up ข้างบนนี้นะครับก็จะมีการสรุปอื่นๆนะครับ อันนี้เข้าไปดูนะครับ ก็จะโยงไปที่ แอปของ Grab Food นะครับ ก็จะขึ้นมาว่าใครรับออเดอร์ของเราและมีการกระบวนการทำงานถึงไหนแล้วนะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ กับการสั่งอาหาร Delivery ในแอปของ Grab Food โดยการใช้โครงการคนละครึ่งนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีข้อคำถามสามารถถามมาได้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของผมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ